มาแล้วครับ น้องแบงค์น้องแบงค์ ทีมงานพี่ประสิทธิ์ครับ ต้อนรับน้องใหม่ครับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับต้าครับไม่เจอกันนานครับ คิดถึงจังเลย
นึกว่าพี่วุฒิ
ช่างอ้นครับช่างอ้นครับช่างอ้นครับ ช่างพงครับช่างพง
อ่าผมครับพี่
ไปถูกไปแล้วครับนักปั่นแห่งเขาลงยางครับ
มาแล้วครับ
พี่ชายใหญ่ครับพี่ชายใหญ่
โอ้
Saw your picture on my timeline.
อันนี้มุมภาพยนตร์ละ
รอตัวนี้ก็สุเดช
นี่ โอ้ช่างภาพเป็นเลย สดๆ
กล้องมันสดมากนะกล้อง
กล้องสดมาก
สดมาก
สดมากไหมสดไหม สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกเต็มเลยนะ สุดยอดไปเนินวีครับ เยี่ยม อืม
มาแล้วครับห้าลำนะครับ
เยี่ยม
ทีมงานรัก
มาแล้ว ไม่ไม่รอดนะล้ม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 
มาแล้วครับช่างโรดครับแห่งโตโยต้าครับ แน่นอนครับแน่นอนครับ ตามด้วยช่างแบงค์ครับช่างแบงค์แห่งโตโยต้าครับ ช่างอ้นครับ
เบรกหน่อยเบรกหน่อย
ช่างอ้นครับช่างอ้นด้วยครับโอ้โหสุดยอด
แม่พงนิ่มเลยอ่ะ
ช่างพงครับ แห่งโตโยต้าสุดยอดเลยครับ ช่างเดชครับ วันนี้โตโยต้าเซตทีมมาเลยครับสี่ห้าลำเลยครับ เออ ทีม
ยอด
ครบเซต ทีมงานนักปั่น ร้านพี่ประสิทธิ์ครับ อันนี้พี่โอมครับ อันนี้พี่โอมครับร้านโทรศัพท์มือถือแห่งตลาดทุนทรัพย์ครับ
เจอไปไป
นี่ช่างพงครับแห่งโตโยต้าครับ ช่างเดชครับโตโยต้าครับพี่ดอนครับมาไกลครับจากบางค้าเลยครับ นี่ช่างก้นครับ นักตกปลาแห่งลุ่มแม่น้ำครับ
ไม่ยากเขาปั่นขึ้นกันทุกคน
เขาเขาให้ให้แรงมันดิ่งเต็มที่ก่อน
อันนี้พี่ชายใหญ่ครับ แห่ง นักปั่นร้านพี่ประสิทธิ์ครับพี่นุครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ขวัญใจสาวๆครับ ทีมงานนักปั่นร้านพี่ประสิทธิ์ครับ เปิดทาง เนินวีครับ